อยู่ แล้วก็ล้างกิเลสได้แล้วก็เลยไม่แสดงสิทธิ์อะไร
ใช่ไหม
เพราะว่าน้องบุญเล่าว่าน้องบุญได้ฟังพระกิฟสอนไว้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เขา
อ๋อ
ไม่ว่างกิฟไม่ว่างพูด เพราะว่าจัดการกับกิเลสภายในอยู่
อันนี้แหละพี่นิดหน่อยกิ๊บกำลังจะถามน้องอยู่ว่าคิดอะไรคิดยังไงถึงไม่แสดงสิทธิ์มันต้องมีความคิดอะไรสักอย่างใช่ไหมเด็กหญิงบุญ
ค่ะ
น้องบุญไม่แสดงสิทธิ์เพราะว่า นักกิฟพูดอยู่แล้วถ้า แสดงสิทธิ์เข้าไป แล้ว เสียงมันจะแทรกนะกิฟแล้วทำให้ หมู่กลุ่มเขาเตือนว่าต้องปิดไมค์นะแล้วหนูก็เลยไม่แสดงสิทธิ์ค่ะ
อ๋อ โอ้โห เราทำตัวเป็นพี่แล้วไหมเนี่ย เออไม่เสียเวลาที่ครูพร่ำสอนเลยนะเนี่ยเราได้ทำตัวเป็นพี่แล้วเรารู้ตัวไหม
รู้ตัวแล้วค่ะ
อืมสมควรแล้วที่เป็นพี่เพื่อนในเด็กทั้งห้อง คนเป็นพี่แม้เราจะถูกแซงคิว หรือเราจะเป็นพอรุ่นน้องมีคิวมีธุระก่อนแล้วเราแบ่งคิวให้คนเป็นพี่ต้องเสียสละเปล่า
คนเป็นพี่ต้องเสียสละ
ต้องเสียสละ นอกจากเสียสละคิวแล้วเสียสละออกอะไรออกไปก่อน เสียสละอะไรออกไปก่อนเอ่ย
เสียสละ
เสียสละกิเลสไง
เสียสละกิเลสค่ะ
เอามันออก เตะมันออกไปก่อนโอเคเปล่า
ค่ะ
เอ้ยเข้าท่าเลยพี่นิดหน่อยเข้าท่าเด็กมีความคิดที่ดีจึงเกิดความเป็นพี่แม้กิเลสมันจะยังอยู่มันทำให้หนูเศร้า แต่นี่คือความชนะ ชนะกิเลสเบื้องต้นแล้ว และเมื่อหนูสู้ต่อไปเรื่อยๆสักวันหนูจะปราบกิเลสตัวนี้ได้100%ตกลงตามนี้ไหมคะ
ตกลงค่ะ
ตกลงจะปราบกิเลสไหมหรือว่าเอาไว้ก่อน
จะปรับกิเลสค่ะ
โอ้ยสาธุค่ะคืนพี่นิดหน่อยกับทุกท่านอื่นเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ คุณรู้เฉงเชิญค่ะ
โอ้ยวันนี้สมกับเป็นพี่บุญพิมพ์ภัยมากเลยค่ะพี่บุญพิมพ์ภัยม.1ที่เขียนไว้ที่หน้าซูมเนี่ยละค่ะ นะคะวันนี้เป็นพี่บุญจริงๆค่ะทุกอย่างนิ่งเลยนะคะวันนี้นำเสนอแบบพี่จริงๆนะคะทั้งจิตใจในเรื่องของการเสียสละในเรื่องของมารยาทไม่พูดแซง ท่านอื่นนะคะตอนที่ท่านพูดอยู่ วันนี้น้องบุญขึ้นม.1 แล้วจริงๆค่ะรู้สึกยินดีจริงๆนะคะต้องถือได้ว่าจริงๆถ้าถามนะคะ เอกรู้จักกับน้องบุญเท่ากับที่เฉงเป็นจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะคะจริงๆเราเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกันนะคะ <laughs> เราเข้าสู่วงการแพทย์วิถีธรรมในเวลาใกล้ๆกันเลยทีเดียวค่ะนะคะยินดีด้วยค่ะกับความเป็นพี่นะคะในโรงเรียนของหนูของพี่บุญพิมพ์ภัยค่ะ
อ๋อตกลงรุ่นเดียวกันนะคะพี่บุญกับพี่เฉง
เราถือว่าเรารุ่นเดียวกัน เด็กอยู่หลังห้องเรียนค่ายนะคะ <laughs> มาพร้อมๆกันค่ะ
สาธุค่ะ
ป้าโสขอโอกาสนะคะ ขอแสดงความยินดีกับน้องบุญด้วยค่ะป้าโสนั่งดูน้องบุญวันนี้โอ้โหภูมิใจมากเลย น้องบุญนิ่งมาก นิ่งแล้วก็พูดช้าลง น้ำเสียงก็นิ่ม น้องบุญก้าวหน้าเยอะเลยป้าโสขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ
บึ้มบึ้มค่ะ หน่อยค่ะ
บึ้มบึ้มแล้วค่ะ
อาเชิญ บึ้มบึ้มแล้วนะคะ บึ้มบึ้มอย่างเรียบร้อยเลยค่ะยินดีกับน้องบุญคนใหม่นะวันนี้น้องบุญคนใหม่นะคะค่ะ
คุณเรียบร้อยมากมากวันนี้ เรียบร้อยจนตกใจเลย
แม่ขวัญไม่เคยเห็นค่ะแม่ขวัญ
อันนี้ไม่ใช่อาการเศร้านะลูกใช่ไหมคะเป็นอาการเบิกบานใช่ไหมคะ
อาการเบิกบานค่ะ
ใช่นะเบิกบานเบิกบาน ค่ะ
เขากำลังพัฒนาตัวเองค่ะพัฒนาตัวเองก็ครูบอกให้เขาพูดช้าลงไม่ใช่หรอเขาฝึกนะคะ
อืม
อย่าว่าแต่พี่น้องตกใจเลยสมณะก็ถามเหมือนกัน สมณะว่าน้องบุญเขาเป็นอะไรหรอเขาพูดช้าช้า เขากำลังฝึกค่ะเมื่อก่อนเขาพูดเร็วเขาฝึกฝนอยู่นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอนุโมทนาค่ะน้องบุญค่ะ อนุโมทนานะคะเดี๋ยวมาส่งการบ้านกันใหม่ในรอบต่อไปนะคะ ต่อไปเราไปน้องก่อนน้องไหนเอ่ยเปิดกล้องได้นะคะ